เติมสมองให้เต็มเหมือนเติมน้ำลงในแก้ว มาร่วมแชร์ความคิดและไอเดียดีๆ กับรายการ RMUT Variety วิทยุเพื่อความคิดที่ลงตัวทาง FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อาร์ เอ็มยู
อาร์ เอ็ม ยู ที Variety ครับ
ที Variety ค่ะพบกับเรานะคะดิฉันกุลกนิษฐ์ทองเงาค่ะ
ผมปิยพงษ์เกตวายครับ
ค่ะเราทั้งสองคนเช่นเคย
ครับ
รับหน้าที่ดำเนินรายการ RMUT Variety นะคะทุกวันอังคารค่ะทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณสำหรับวันนี้นะคะนอกจากเราจะพูดคุยข่าวสารในรั้วราชมงคลแล้วเราก็ยังคงมีการสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับประเด็นของความสวยความงามและประเด็นของผิวพรรณวันนี้นำเรื่องราวของโรคสะเก็ดเงินมาฝากกันค่ะว่าเออโรคสะเก็ดเงินนั้นมักจะพบในผู้หญิงหรือผู้ชายอายุเท่าไหร่นะคะแล้วใครที่เป็นอยู่ตอนนี้จะสังเกตอย่างไรเพื่อรู้ว่าตัวเองเป็นแล้วจะได้ป้องกันให้ถูกเราจะได้ไปพูดคุยสอบถามกับ
ครับผม ครับผม ครับ กับทางผู้เชี่ยวชาญนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ ซึ่งแต่ละสัปดาห์เราก็จะมีท่านผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้กับเรื่องราวต่างๆนะฮะซึ่งวันนี้ที่นำมาคือโรคสะเก็ดเงิน หลายคนเคยได้ยิน ผมเองก็เคยได้ยินแต่เราไม่เคยเห็นผู้ที่เป็นผู้ป่วยนะฮะคงจะเห็นตามอินเทอร์เน็ตหรือข้อมูลตามหนังสือที่มีการให้ข้อมูลข่าวสารไป
ค่ะ
แต่วันนี้เรามาติดตามกันว่า จริงๆแล้วโรคสะเก็ดเงินเกิดได้ยังไง
ค่ะ ค่ะเราจะรักษาอย่างไรนะคะกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงณัฐฐารัชตนาวินค่ะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ ก็วันนี้เนี่ยที่เราจะพูดถึงก็คือโรคสะเก็ดเงินนะคะ คือโรคสะเก็ดเงินเนี่ยหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาเนี่ยจัดว่าเป็นวันสะเก็ดเงินโลก เป็นวันที่คนไข้ที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยทั่วโลกเนี่ยก่อตั้งขึ้นนะคะ เพื่อให้คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยรู้จักโรคนี้นะคะ ถามว่าทำไมโรคนี้ถึงได้มีความสำคัญ จริงๆแล้วโรคนี้ไม่ใช่เป็นโรคที่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะ แต่เป็นโรคผิวหนังซึ่ง มีการ หมุนเวียนของเซลล์ผิวหนังเนี่ยที่ เร็วกว่าปกตินะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังจะดูแดงหนาแล้วก็มีสะเก็ดนะคะ ก็เป็นชื่อของโรคอะค่ะ เพราะว่าสะเก็ดจะมีปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ คนไข้ที่เป็นโรคนี้เนี่ยก็เป็นได้ทั้งเพศชายเพศหญิงนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบในผู้ป่วยผู้ใหญ่ ก็เริ่มได้ตั้งแต่อายุสัก ยี่สิบสามสิบขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ในเด็กเนี่ยเราจะพบน้อยกว่าเป็นอาจจะเป็นสักแค่น้อยกว่าผู้ใหญ่ประมาณหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ สถิติของโรคสะเก็ดเงินเนี่ยจะพบมากใน ประเทศตะวันตกก็คือที่มีอากาศหนาว ในคนผิวขาวนะคะ แต่ว่าในคนเอเชียด้วยกันเนี่ยทั้งประเทศไทยแล้วก็คนที่มีเชื้อสายจีนอะไรพวกนี้เราก็จะพบสถิติอยู่ที่ประมาณร้อยละหนึ่งของประชากรทั่วโลกนะคะ ซึ่ง อาการดำเนินโรคของสะเก็ดเงินที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือจะเริ่มต้นที่ศีรษะก่อนลักษณะผื่นเนี่ยจะดูคล้ายๆเป็นรังแค ปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะก็คือจะมีสะเก็ดค่อนข้างใหญ่และมีผื่นแดงร่วมด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยผื่นก็อาจจะกระจายไปที่อื่นของร่างกายได้จุดที่ชอบเป็นเนี่ยคือจริงๆเป็นได้ทุกจุดแต่ว่าที่เราจะพบได้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นบริเวณข้อศอกหัวเข่านะคะเราเชื่อกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการเสียดสีเนี่ยจะทำให้ผื่นเป็นมากขึ้นได้ อาการของโรคสะเก็ดเงินเนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นอาการที่ผิวหนังนะคะผื่นผิวหนังเนี่ยก็จะมีปัญหาสำคัญก็คือว่าจะเป็นผื่นที่เรามองเห็นได้นะคะคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เป็นเนี่ยก็อาจจะมีความเข้าใจผิดกลัวว่าโรคจะติดต่อหรืออะไรพวกนี้นะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโรคสะเก็ดเงินเนี่ย การหมุนเวียนของเซลล์ที่เร็วขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสัมผัสสะเก็ดหรือว่าการอยู่ใกล้ชิดเนี่ยจะไม่ได้ทำให้มีการติดต่อของโรคได้นะคะ แล้วก็ถามว่าจะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ไหมนะคะอันนี้เนี่ยก็คือจริงๆต้องบอกว่าโรคทุกชนิดเนี่ยพันธุกรรมเนี่ยมีบทบาทแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันโรคทุกชนิดน่ะนะคะก็คือจะต้องมีพันธุกรรมที่เป็นตัว เหมือนกับเป็นพื้นฐานที่จะทำให้คนไข้เป็นแต่การที่คนไข้จะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยสาเหตุปัจจัยภายนอกด้วยนะคะ ปัจจัยภายนอกที่สำคัญเนี่ย ก็คือถ้าสมมติว่าผู้ป่วยเนี่ย อ้วนมีไขมันในเลือดสูงนะคะดื่มเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยโอกาสที่โรคจะกำเริบเนี่ยก็จะเป็นมากขึ้นนะคะประกอบกับว่าเขาจะต้องมีพันธุกรรมที่ส่งเสริมที่จะเป็นอยู่ด้วยนะคะเราจะได้ประวัติพันธุกรรมเนี่ยในคนไข้สะเก็ดเงินอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ ถ้าถามว่าเอ๊ะเราจะทราบได้ไงว่าเราเป็นสะเก็ดเงินหรือเปล่านะคะอย่างที่บอกค่ะสะเก็ดเงินเนี่ยลักษณะผื่นที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นที่ศีรษะก่อนจะเป็นผื่นแดงนะคะแล้วก็ค่อนข้างหนา นะคะอาการคันเนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะแล้วก็จะมีสะเก็ดค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับถ้าเป็นที่บริเวณอื่นของร่างกายก็จะเป็นแบบเดียวกันก็คือผื่นแดงขอบเขตชัดแล้วก็มีสะเก็ด นะคะความแตกต่างก็คือผื่นเนี่ยอาจจะมีความหนาที่แตกต่างขนาดของผื่นที่แตกต่าง นะคะเป็นได้ทุกแห่ง ของร่างกายนะคะ แล้วก็การดำเนินโรคโดยทั่วไปเนี่ยโรคสะเก็ดเงินเนี่ยจะเป็นค่อนข้างเรื้อรัง นะคะจะมีระยะเวลาที่โรคกำเริบโรคสงบเนี่ยสลับกันไปนะคะซึ่งระยะโรคสงบระยะโรคกำเริบเนี่ยมันมักจะสัมพันธ์กับ ที่เราพบบ่อยก็คือความเครียดการขาดการพักผ่อนนะคะซึ่งความเครียดหรือการไม่ได้พักผ่อนหรือการไม่ได้ดูแลสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นผลไม่ดีกับโรคโรครวมทั้งโรคสะเก็ดเงินด้วยนะคะ ทีนี้ถามว่าอ่าเราจะเป็นมากเป็นน้อยเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราดูแลตัวเองดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทีนี้เราจะทราบได้ไงว่าเราเป็นสะเก็ดเงิน อันนี้คิดว่านะคะถ้าสงสัยนะคะก็ควรจะมาปรึกษาแพทย์นะคะโดยทั่วไปเนี่ยแพทย์ผิวหนังเนี่ยสามารถจะให้การวินิจฉัยสะเก็ดเงินได้ด้วยการ ด้วยการดูนะคะคือความแม่นยำในการดูของแพทย์ผิวหนังเนี่ยอาจจะอยู่ที่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมีน้อยรายมากที่เราอาจจะไม่ ไม่สามารถวินิจฉัยได้ตั้งด้วยการดูเฉยๆก็อาจจะต้องการตรวจเพิ่มเติมคือสะกิดผิวหนังตรงนั้นไปตรวจอันนี้ก็จะได้คำตอบที่แน่นอนนะคะการที่มาพบแพทย์เนี่ยมีความสำคัญในแง่ที่ว่าแพทย์ก็จะให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะคะว่าคุณเป็นมากเป็นน้อยคุณควรอาจจะต้องดูแลผิวหนังยังไงนะคะ จริงๆแล้วก็จะโชคดีตรงที่ว่าสะเก็ดเงินเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นไม่มากนะคะมีคนไข้สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะมีอาการค่อนข้างรุนแรงที่จะต้องมาหาแพทย์บ่อยอาจจะต้องมาทุกเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องใช้ยาที่มากกว่ายาทาภายนอก ซึ่งอันนี้เนี่ยเอ่อเวลามาพบแพทย์เนี่ยคุณหมอก็จะให้คำแนะนำได้นะคะถ้าสมมติว่าคุณคุณเป็นน้อยเนี่ยคุณสามารถจะดูแลตัวเองได้นะคะ แต่ว่าอีกอันนึงที่เราจะจะต้องถามเสมอนะคะว่าคือว่าคุณมีอาการปวดข้อร่วมด้วยกับสะเก็ดเงินหรือเปล่านะคะจุดนี้มีความสำคัญตรงที่ว่าถ้ามีอาการปวดข้อร่วมด้วยนะคะแล้วถ้าการปวดข้อรุนแรงเนี่ยแล้วคุณไม่รักษาเนี่ยโอกาสที่จะ มีการ ผิดรูปของข้อเนี่ยจะมีนะคะแต่ซึ่งอันนี้แตกต่างกับผื่นผิวหนังถ้าผื่นผิวหนังสะเก็ดเงินเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเรารักษาเนี่ยผื่นก็จะหายดีแล้วก็ไม่เกิดแผลเป็น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือความ ที่อยากจะสื่อสารให้กับผู้ป่วยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นญาติหรือเป็นอะไรนะคะก็คืออยากจะบอกว่าโรคนี้ไม่ติดต่อนะคะไม่มีอันตรายเรามีวิธีรักษาได้นะคะแม้ว่าเราจะไม่สามารถทำให้ผื่นหายขาดได้เลยนะคะแต่เราจะสามารถควบคุมโรค ได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วการรักษาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคนะคะ ก็มีตั้งแต่ยาทาภายนอกนะคะการ ฉายรังสี ยู วี นะคะการรับประทานยาการฉีดยาทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือคุณหมอเนี่ยจะเป็นคนแนะนำนะคะว่าเราควรจะเลือกใช้อะไร นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะฝากไว้นะคะก็คือในกรณีถ้าท่านไม่มั่นใจว่าท่านเป็นสะเก็ดเงินหรือเปล่านะคะขอแนะนำให้มาพบแพทย์นะคะแล้วก็ไม่แนะนำให้ไปรับประทานยาพื้นบ้านหรือว่า ยาสมุนไพรซึ่งเราไม่รู้ว่าส่วนประกอบจะเป็นอะไรซึ่งยาสมุนไพรพวกนี้ถ้าเอามาทำในรูปเม็ดรูปอะไรเนี่ยค่ะอาจจะมีอันตรายได้อาจจะทำให้มีตับอักเสบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคำแนะนำก็คือว่าถ้าท่านสงสัยว่าจะเป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะก็ขอให้มาพบแพทย์นะคะแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกว่าโรคนี้ไม่หายทำไมจะต้องรักษานะคะเพราะว่าการรักษาดูแลที่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะสามารถควบคุมโรคได้แล้วก็สามารถให้มีชีวิตได้ตามปกตินะคะก็คงจะมีแค่นี้ค่ะสำหรับเรื่องโรคสะเก็ดเงินขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงณัฐฐารัชตะนาวินนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินแล้วก็รวมถึงวิธีการรักษาด้วยนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการ RMUT Variety ที่นำมาฝากในค่ำวันอังคารนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะเวลาของทางรายการก็หมดลงแล้วนะคะวันนี้ดิฉันคุณกนิษฐ์ทองเงา
และผมปิยพงษ์ กนบายครับ
ค่ะก็คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้กับรายการ อาร์ เอ็มยู
อาร์ เอ็ม ยู ที Variety ครับ
ที Variety ค่ะ
เติมสมองให้เต็มเหมือนเติมน้ำลงในแก้ว มาร่วมแชร์ความคิดและไอเดียดีๆ กับรายการ RMUT Variety วิทยุเพื่อความคิดที่ลงตัวทาง FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์